เออ อ้าวล่างเลยของรัฐบาลลาวเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้รัฐบาลลาวให้โชคให้มาเด้อคือบ้านไม้ไส้หญ้าเต็ม อ่า
หัวเที่ยวขึ้นฟองลงจะได้ล้มผาดพังว่างมือขลาดมือหัวจะได้แตกเล่าขาหันทรงเขาย่อนจนเขาขึ้นตั้งเฮียนขับไรเดอร์ให้เจ้าห้องเอ็ดเอินเจ้าของได้ตื่นมา
ไอ้หมอพ่อมันกาลง
บันไดแก้วขอท่าไทยเอาตีนใจจะได้มีบาปให้น้ำเสียนจะทางแท่งติดบุขาเด้อ
สาธุอ่าพี่น้องนะครับเชิญเชิญเชิญ อ่าขอโซ่ขอพรขึ้นบ้านไม้ไส้หญ้าเต็มขอโซ่ขอพรเด้อมื้อนี้รัฐบาลลาวพร้อม
มาห้องเจ้าเด้อ
อ่า เดี๋ยวสาธุเอาขาดหนึ่งแล้วขาดหนึ่งแล้ว
ให้เงินแสนแลนมาเฮาเจ้าเด้อ
สาธุ
สามให้ลูกเต้าแลนมาหาเจ้าเด้อ
สาธุ
กันสีตาสีตาสาแลนมาซอยเจ้าเด้อ
สาธุ
กันหาคนเจ็บป่วยไข้เฮียนเจ้าอย่าได้มีเด้อ
สาธุ
กันหกเป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อ
สาธุ
คนจะโคตรพัฒนา
สาธุขอให้รัฐบาลลาวแตกเด้อมื้อนี้พอพาเมยพอจำ อ่ะมื้อนี้มื้อสันวัสดีใส่หญ้าเต็มเด้อพี่น้องเด้อถ้าได้เข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อพี่น้องเฮาสุผู้สุท่านนะครับ
นอนหลับฝันดีบ่นอพ่อพามเอ้ย
ฝันได้เรียกบ่
ใครว่าคือฝันดีนี่ล่ะ
<laughs>
ฝันว่ารับปากขาดพระจันทร์เอาตีนยันฟ้าคิดพันจังสี่บ่มีพิษมีภัยเพราะเสนียดจังได้หายเกลี้ยงเสียงเบิด
โทษโทษ สาธุ
น้ำมนต์
เลขบ่นอนฝันนี่
โอ้ยบ่ทันได้ฝันเลยพ่อได้เด้มึง
คือบ้านไม้ใส่หญ้าเต็มบ่มีตัวเลขให้ลูกให้หลานนี่บ่
บ่ทันมีตัวเลขมาให้หลานเลย
จ่อมือจ่อเว้นเข้ามาแล้ว
บ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่
สิบ่งามนะบ่
ยาย บ้านเลขที่เท่าไหร่เกาะ
สามสอง
สามสองอ่าบ้านเลขที่สามสองเด้อขึ้นบ้านไม้ใส่หญ้าเต็มพี่น้อง รัฐบาลลาวพร้อมนะครับมื้อนี้ ครับสามสอง ถึงแล้วตัวถึงแล้วคือบ้านไม้ใส่หญ้าเต็มพี่น้อง
เด่นน้ำมนต์ใหญ่มาล่ะ
ขอโศกขอพรเด้อนะครับขอโศกขอพรก่อนนะครับผมนะครับ ก่อนสิปล่อยแนวทางรัฐบาลลาวเด้อ สาธุสาธุครับผมนะครับหลังจากนะครับผมที่ได้ทำพิธีนะครับคือบันไม้ไสหญ้าเต็มแล้วเด้อพี่น้องนะครับตามสัญญานะครับผมตามสัญญานะครับสำหรับตำลาวของวันที่นะครับสิบสามนะครับพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนะครับมื้อนี้เรามาขอโศกขอพรนะครับอยู่ที่ศาลปู่บุญมานะครับผมนะครับปู่ศรีสุโธนะครับพ่อใหญ่บุญมาเจ้าแม่จำปาทิพย์เด้อแม่กำไลทองนะครับลูกขเวททั้งหาพระองค์นะครับผมนะครับเด้อสาธุสาธุนะครับ มื้อนี้นะครับลูกหลานนะครับผมแต่ขอสวดขอพร นะครับมื้อนี้ก็สิมาวางแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ของเฮานะครับเด้อนะครับย้ำเสมอนะครับทางช่องนะครับยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับยังคงเป็นแนวทางนะครับ ในการนำเสนอนะครับถ้าได้เข้ามาแล้วนะครับฝากคนละสามแชร์ลงกลุ่มเด้อคนละสามแชร์นะครับพี่น้องนะครับคนละสามแชร์ลงกลุ่มนะครับเอ้าพี่น้องเฮา ท่านใดพร้อมแล้วนะครับผมนะครับวันนี้นะครับ มื้อนี้เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ สามสิบล้านห้าใบเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้สีเหลืองเด้อนะครับนางกวักเงินกวักทองกวักโภคทรัพย์นะครับ นะครับตามสัญญานะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับผิด ถืกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับตามสถิตินะครับผมพี่น้องหลายท่านก็น่าเสียสถิติของเฮาอยู่เนาะนะครับสถิติเดินดีตลอดนะครับผมนะครับนะครับสำหรับเลขวิ่งเลขรูดนะครับให้พี่น้องเฮานะครับวิเคราะห์ไปเลยเด้อนะครับสำหรับเอมินนะครับเน้นเลขรูดตัวไหนนะครับเล่นรูดตัวไหนให้ เอฟ ซี รูดตามเลยนะครับสำหรับตัวเน้นตัวเจาะยังคงเหมือนเดิมนะครับผมนะครับเตรียมเตรียมสมุดรับปากกาครับผมนะครับท่านใดนะครับผมนะครับได้แนวทางแล้วนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับพิมพ์คำว่ารอมาเลยครับผมนะครับอ้าวเตรียมตัวครับนี่พี่น้องเฮานะครับแพ็กไซซีนไว้อย่างดีครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จับดีๆก่อนเอานี่ครับผมนะครับเดี๋ยวขอมองง่ายมองดีๆก่อนครับโอ้นะครับ อ่านะครับผม ชัดเจนชัดเจนครับแคปได้แคปเลยนะครับผมนะครับแคปได้แคปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิ่งๆจะเข้าก่อนเอาไปถึงหลังสร้างนี่แหละพี่น้องเอา อืม ใจเย็นเด้อพี่น้องสายแคปนะครับ โอ้ยมันคือจังเป็นแดดๆส่องๆเนาะบัดนี้ เอาจะสี่ก็ได้ครับ แคปเลยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับวิ่งห้ากับเจ็ดนะครับสำหรับตำลาวนะครับสำหรับตำลาวของวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวิ่งห้ากับเจ็ดนะครับฟันเม็ดเดียวนะครับฟันเม็ดเดียวห้าเก้านะครับเน้นที่สุดรูดที่สุดก็คือเน้นที่ห้านะครับวิ่งเจ็ดนะครับรูดเจ็ดวิ่งห้ารูดห้านะครับอยากจะให้เน้นที่รูดสำหรับท่านใดที่มีทุนนะครับสามารถรูดห้าได้เลยนะครับฟันเม็ดเดียวห้าเก้านะครับฟันเม็ดเดียวห้าเก้าเก้าห้านะครับฟันเม็ดเดียวห้าเก้าเก้าห้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมได้แคปแล้วจดได้แล้วพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับฝากแชร์คนละสามแชร์ลงกลุ่มด้วยเด้อนะครับฝากแชร์คนละสามแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับผมนะครับ อ่ะพี่น้องเฮานะครับถ้าได้ได้แนวทางแล้วนะครับผมนะครับอ่ะนะครับพิมพ์คำว่ารอนะครับเลยดื่มแช่น้ำในเด้อนะครับหนึ่งไหลหนึ่งแซ่หนึ่งการกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เฮาก็เดินทางนะครับหลังจากนะครับไปขึ้นบ้านไม้ไส้หยาเต็มนะครับบ้านเลขที่เพิ่นสามสิบสองเด้อนะครับบ้านเลขที่สามสิบสองพี่น้องก็อย่าลืมน้ำแน่นะครับผมนะครับเอาสามสิบสองเขาน้ำแน่นะครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับบ้านเลขที่สามสิบสองนะครับอ่ะพี่น้องเฮานะครับสุภูสุทันเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเฮงๆรวยๆครับอย่าลืมพิมพ์คำว่ารอไว้นะครับผม เฮงๆครับสวัสดีครับเอาเดี๋ยวพี่น้องไปเมืองโฆษณาไปดูเด้อผู้ใดอยากมีโชคนะครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แมน ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง